ตกลงแค่ฝันเลื่อนลอยใช่ไหม แต่ใจมันรักเราหยุดไม่ไหว
ทุกคนตอนนี้เหมือนมาร์คจะเห็นแล้วอะ <laughs> เมื่อกี้ไม่ยิ้มด้วยขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมนะฮะ สวัสดีครับผมแล้วนี้ก็มาพบกับ MixMawin นะครับผมก็สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมิกเนี่ยเรียกว่าจะลองไปเป็นแฟนคลับน้องมาร์ค1วันนะครับผม ต้องบอกกันเลยว่ามิกเนี่ยก็คือไปงานอีเวนต์กับมาร์คนะครับผมแล้วก็มิกเนี่ยก็เห็นแบบว่าความทุ่มเทของแฟนคลับนะครับผมที่แบบว่าเขามาตั้งหน้าตั้งตารอที่จะมาเจอศิลปินอะไรประมาณนี้ครับผมก็คือตอนนี้เนี่ยมาร์คมีงานอยู่ที่เซ็นทรัลมหาชัยใช่ไหมครับก็เดี๋ยวมิกเนี่ยเรียกว่าจะใช้ชีวิตเป็นแฟนคลับมาร์ค1วันเลยก็คือจะลองไปแบบว่าไปเจอน้องมาร์คที่งานแล้วก็แบบว่านั่งรอที่หน้างานนะครับผมไปเนียนแบบว่าไปเนียนเป็นแฟนคลับอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนสุดท้ายก็คือจะมาเซอร์ไพรส์มาร์คครับแล้วก็เราจะมาดู reaction ของมาร์คกันว่าจะแบบว่ามีความตกใจอะไรยังไงไหมแต่ต้องบอกกันเลยว่าอันนี้เนี่ยคือมิกเนี่ยไม่ได้บอกมานะครับผมว่ามิกเนี่ยจะไปที่งานคือแบบว่าก็จะแอบไปเซอร์ไพรส์แหละแล้วก็แบบว่าเรามาดู
Okay.
reaction กันประมาณนี้นะครับผมโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวไปเจอกันที่งานกันเลยดีกว่า let's go
A few moments later.
ครับทุกคนก็ตอนนี้ครับผมแล้วก็มาอยู่ที่ห้างเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปแอบส่องที่งานกันเลยดีกว่า นี่เลยฮะ งานวันนี้นะครับผม เจอกันเจอกัน โทษนะครับอันนี้มารอน้องมากันหรือเปล่า อ๋อพี่ขอนั่งด้วยได้ไหมครับ ขอนั่งด้วยได้ไหมครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อดาว
พี่ดาวนะครับผมแล้วก็ตอนนี้มารอมาใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
พี่มาแต่กี่โมงครับ
มาตั้งแต่ห้างเปิด
โอ้ห้างเปิด 11 โมงเลยใช่ไหมครับโอ้แต่งานเริ่มบ่าย 3แล้วผม <laughs> มารอนานมาก ครับผมแล้วทำไมแบบว่าทำไมถึงแบบออกมาตามน้องมาร์กอะไรเงี้ยครับ
ก็ตามน้องมาตั้งนานแล้วค่ะโดยมากก็จะไปหาน้องเขา เสมอเสมอ ไปบ่อย
อ๋อจริงครับน่าจะไปบ่อยกว่าผมอีกนะครับผมแบบไม่ค่อยได้
ก็ไปก็เจอกันทุกครั้งแหละ
ตามเลย อ๋อ ขอบคุณครับพี่มาจากไหนครับผม
มาจากระนองค่ะ
ระนองโอ้โหบินมาเลยหรือเปล่าพี่
นี่ก็ไกลเหมือนกันค่ะ
นี่คือบินมาเลยป่ะครับหรือว่าอยู่นี่อยู่แล้ว
ช่วงปิดเทอมค่ะ
อ๋อช่วงปิดเทอม
เที่ยวแล้วมาตามน้องด้วย
มาเที่ยว โอ้ ขอบคุณครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับผม
ชื่อแตงกวาค่ะ
อ๋อน้องแตงกวาอันนี้น้องมา นานหรือยังครับ
มาตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดเลยค่ะ
ให้ไม่เปิดแต่งานเริ่มบ่าย 3
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้น้องมาจากไหน
มาจากมหาชัย
อ๋อเป็นคนมหาชัยอยู่แล้วอ๋องั้นก็ใกล้เลยดิใช่ไหม แล้วปกติแบบได้ไปตามน้องบ่อยไหมจริงเหรอ โอ้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผมน้องชื่ออะไรครับผม ชื่อพลอยอันนี้น้องมาตามน้องมาใช่ไหมครับโอ้นี่มาตั้งแต่กี่โมงครับ
เรียงบัตร
โอ้ปกติอยู่ที่ไหนอยู่แถวนี้ปะ
อยู่อ้อมน้อย
อ๋อไกลไหมจากตรงนี้
ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่
อ๋อแล้วแบบว่าพี่ขอถามหน่อยทำไมแบบว่าถึงมาตามน้องอะไรอย่างเงี้ยพี่อยากรู้ว่าความรู้สึก
เพราะว่า มาร์คหล่อค่ะ
พี่มาร์คหล่อเพราะพี่มาร์คหล่ออย่างเดียวเหรอ อ๋อโอเค อ๋อน้องมีเพราะด้วย โอ้แสดงดี perfect ทุกอย่างเลยใช่ปะ โอเคครับ
พัฒนากิจค่ะ ลำดับถัดไปค่ะ
ผมมาร์คศิวัฒน์จำลองกุลนะครับ
อ้าว ถ้าพร้อมแล้วปรบมือให้กับน้องมาร์คศิวัฒน์ด้วยค่ะ
ใครร้องได้ช่วยกันร้องหน่อยนะครับผม
เธอจะทำอะไร หรือว่าเธอจะไปกับใคร เพราะว่าฉันเจ็บปวดกับสิ่งที่เธอทำลงไปไม่คิดว่าเธอ ได้ยินไหมทุกคนพร้อมกันฉันมาบอกว่าฉันขอเลือกเดินจากไป ก่อนอะไรจะทำให้เรามองหน้ากัน ไม่ได้ ยอมเก็บใจที่ทำให้เธอ ได้พบคน ที่ใช่จะรั้งเธอไว้ยังไงก็เจ็บอยู่ดี ฉันมาบอกว่าฉัน ขอเลือกเดินจากไป ขอเลือกเดิน จากไป ยอมเปิดใจจะรักจะไว้ยังไงก็เจ็บอยู่ดี ก็บอกหัวใจไม่มา ต้องรอไว้สิ่งที่ทำให้ไป เขาคง เห็น แต่นานนะที่เฝ้ารอ เขาไม่ใส่ใจ และมองเลยผ่านเสมอตกลงแค่ฝันเลื่อนลอยใช่ไหม ทุ่มเทแค่ไหนไม่มีความหมายแต่ใจมันรักเราหยุดไม่ไหว ทุกสิ่ง
何？お前はもう死んでいる。
ทุกคนตอนนี้เหมือนมาร์คจะเห็นแล้วอะ <laughs> ที่ไม่ยิ้มด้วย
แค่ไหนเขาก็ไม่รักทุ่มเทแค่ไหนไม่มีความหมาย แค่ไหนเขาก็ไม่รัก
ขอบคุณมากครับผม
เออเอาสิ เอาสิ เอาสิ เฮ้ยไม่กระพริบด้วยอ่ะสุดยอดเอาสิ ไม่กระพริบจริงๆ 3 2 1หันค่ะ
ตอนนี้เราจะเข้าไปเซอร์ไพรส์มาร์คกันครับ
มามีคนอยากขอถ่ายรูปด้วย
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
ไม่คือตอนแรกอะ คือผมจะบอกนะว่าตอนแรกที่ผมออกมาจากที่บ้านนะว่าเอ๊ะมันออกไปไหนว่าผมก็ถามอยู่นี่ก็แบบเหมือนลกเลิกแล้วก็เลิกลากแล้วบอกว่า
บอกมาว่าไปหาเพื่อน
บอกว่าไปหาเพื่อนผมว่าไปหาเพื่อนก็ตอนที่ผมยืนร้องเพลงว่าเอ๊ะใครวะหน้าคุ้นๆอยู่ตรงนี้ เอ๊ะใช่หรือเปล่าว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่จริงด้วย อ๋อบอกไม่ให้บอก
ทีนี้ก็คือวันนี้ก็คือจะมาเหมือนมาถ่าย vlog อะไรมานี้ว่าแบบเราอยากมารอเป็นแฟนคลับมารู้บ้างแบบเราอยากรู้สึกถึงแบบว่าทุกคนแบบที่มารอมาอะไรอย่างเงี้ยแบบที่ตั้งใจมาดูมาเนี่ยแบบความรู้สึกเขาเป็นยังไง ประมาณนี้ครับผม
แล้วความรู้สึกเป็นไง
ก็เมื่อไหร่จะมาที่วะ รอนานเหลือเกิน
ผมขอโทษแทนทุกๆคนด้วยนะฮะผมขอโทษที่ทำให้รอด้วยนะครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงฮะ
ก็กดไลค์กดแชร์ไง
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็ไปกด subscribe ช่อง MixMawin ด้วยนะครับผม
ครับผมครับ โอเคครับ ก็ไม่รบกวนทุกคนละต่อเลย
โอเค
ครับ
ครับผม
นะครับทุกคนตอนนี้เราก็เรียกว่าแต่งงานแล้วแหละก็เสร็จงานอีเวนต์ของเรามาก็ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับผมจะหลับปะเนี่ย ไม่หลับ เฮ้ย เหนื่อยจากงานว่างั้นชิวๆสบายๆโอเคก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกัน
ครับ
นะครับผมแล้วก็กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับผมเพราะว่า คนขับซิ่งใช่ไหม ใช่ ครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับผม
ครับผม
บายครับ สวัสดีครับ ไปกล้องหน่อย พาไปกล้องหน่อย มือไม่ถึง เฮ้ยไปดีๆดิ